ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรม สิบสี่ ค่ำเดือน แปด สองหนปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ งานที่รอเสนอผู้ใหญ่ยังไม่สำเร็จตามที่หวัง การเงินช่วงนี้ติดขัดไม่มีดวงเสี่ยงโชค ความรักระวังเจอรักลวงไม่จริงใจ สุขภาพระวังภูมิแพ้ สีนำโชค สีทองและสีดำ เลขนำโชค เลขสามและเลขหนึ่ง คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้ต้องเร่งสร้างผลงานเพื่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคต การเงินมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆจากความสามารถของตนเอง ความรักห่วงใยกันเข้าใจกันดีถึงแม้จะไม่มีเวลาให้กัน สุขภาพระวังปัญหาช่องปาก สีนำโชคสีขาว เลขนำโชคเลขหกและเลขหนึ่ง คนเกิดวันพุธ การงาน งานวันนี้เยอะทำจนไม่ไหว ต้องหาคนมาคอยช่วยเหลือบ้าง การเงินอาจได้รับเงินก้อนใหญ่ในเร็วๆนี้ ความรักต่างคนต่างทำงานหาเงินไม่มีเวลาให้กัน สุขภาพระวังท้องอืดท้องเฟ้อ สีนำโชค สีน้ำตาลและสีชมพู เลขนำโชค เลขห้าและเลขสอง คนเกิดวันพฤหัส การงาน วันนี้มีเพื่อนร่วมงานคอยช่วยเหลือทำให้ไม่เครียด การเงินมีเกณฑ์หมดเงินกับเพื่อนฝูง ความรักระวังแอบรักคนมีเจ้าของ สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สีนำโชค สีดำ เลขนำโชค เลขแปดและเลขสอง คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือดี การเงินจะมีรายได้เข้ามาทำให้หมุนเงินคล่องขึ้น ความรักเตรียมพูดคุยสร้างครอบครัวกับคนรักในอนาคต สุขภาพระวังความเครียด สีนำโชค สีเขียวและสีแดง เลขนำโชค เลขสี่และเลขเก้า คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้การงานติดขัดไม่ราบรื่น การเงินมีรายได้เข้ามาต้องวางแผนการเงินดีๆ ความรักแอบคบกันกับใครบางคนโดยไม่เปิดเผย สุขภาพระวังหน้ามืดเป็นลม สีนำโชค สีดำและสีทอง เลขนำโชคเลขห้า คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้อาจเหนื่อยเพราะเพื่อนร่วมงานไม่ให้ความร่วมมือ การเงินชะลอการลงทุนอาจทำให้เสียเงินแบบไม่รู้ตัว ความรักมีความหวาดระแวงไม่ไว้ใจกัน สุขภาพระวังปัญหาทางเดินหายใจ สีนำโชค สีน้ำเงิน เลขนำโชค เลขสอง และเลขแปด